เอาเลยครับผมก็ต้องกราบสวัสดีชาวไทยชาวไทยและชาวกุ้ยกันด้วยนะครับผมตอนนี้กลับมาอยู่ในการใน เอ่อ Red Alert นะครับผม โอเควันนี้จะมาลองกันสักแมตช์หนึ่งแล้วกันนะ อืม อันนี้เป็นแบบ mod นะไม่ได้ hack แต่อย่างใดนะเป็นแบบ mod มัน mod มาให้อยู่แล้วอ่ะ แบบเข้าเกมมันปุ๊บตังค์มันไม่จำกัดอ่ะเออ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองกับ ด่านหก สามสามแล้วกัน บอทระดับยากสุดไปเลยเนาะ เรียกว่าโกงก็ได้นะ <laughs> คือแบบตังค์มันไม่จำกัดอ่ะเออแค่นั้นแหละ เออ อืมถ้าภาพกะก็ต้องขออภัยด้วยนะผม ก็ด่านนี้ดีไหม เออด่านนี้เลยเนาะแต่ขออยู่ ผมอยู่ตรงกลางแล้วกัน เอาอะไรของมันวะ เออ เอออย่างนี้ โอเค มาเริ่มกันเลย ดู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 อะไรกันโอ้โหนี่เห็นตังค์ไหมเห็นตังค์ไหม ตังค์ไม่จำกัด โคตรจะขี้โกง แต่ว่ามันได้ทุกคนไงมันเราไม่ได้โกงคนเดียวหรอกมันได้ตังค์ทุกคน แต่ดูแป๊บเดียวเท่านั้นแหละไอ้เหี้ยแม่ง แม่งเต็มแมปไปหมดอะอะไรก็ไม่รู้อะ
Fortified fleet upgrade authorized.
มันโกงมันจะโกงไฟฟ้าก็ได้แต่ว่าผมไม่อยากโกง
Construction complete. New construction options. Building. Construction complete.
โกงมากก็ไม่ดีหรอกไม่มันนะครับผม
Building.
ที่จริงไอ้เงินนี้ไม่สำคัญเลยนะ เราไม่ต้องสร้างมันก็ได้แต่ว่าสร้างไว้เราจะได้สร้างสารต่อไปได้นะผม
Construction complete. Building.
โอเคเดี๋ยวผมจะอัพเป็น
Enemy units detected.
You look like you're fresh out of cadet school. You sure you're in the right place?
อัพ เป็นฐานคนแล้วกันเนาะ อัพฐานคนให้เต็มแล้วก็ซื้อเป็น Rocket Angel มานะครับผม
Building.
มันได้เปรียบอยู่แล้ว Rocket Angel มันโจมตีทางอากาศ
Construction complete. New construction options. Building. Construction complete.
แล้วหมาใครวะเนี่ย โอเคเราจะต้องรีบสร้างฐาน
Building. Building. Construction complete. Building.
ผมซื้อฐานคนสองอันนี้เพื่อที่จะได้เออ ซื้อ Rocket Angel มาเร็วๆนะครับผม
Construction complete. New construction options. Building.
อืม
Construction complete. New construction options. Enemy units detected.
I'm Kenji, and I'm going to be your bully today. First, let's start off with a nice ripe spank.
Construction complete.
มันมันไม่ยิงวะนะยิงไม่ถึงเหรอ
Building.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Construction complete. Enemy engineer detected.
โอ้ยงานงอกละ งานงอกแล้ว
Construction complete. Building. Building.
ไฟฟ้าจะไม่พอเอานะ
Construction complete. Building.
ต้องใจเย็นครับ
Construction complete. Building.
โห ถ้ามันบุกเข้ามานี่
Upgrade complete.
ซวยเลยนะ
Construction complete. Cannot deploy here. Enemy units detected.
เอ่อ ยังอัปเกรดไม่เสร็จอีก what the fuck
Construction complete.
นั่น ไงเอาแล้วไง
Low power. Building.
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
Cannot deploy here. Construction complete. Enemy engineer detected.
โหเดี๋ยวแล้วมันมาบุกเราสองข้างทางอย่างนี้
Construction complete. Construction complete. Building. Our base is under attack. New construction options.
งานงอกแล้ว
Construction complete. Building.
ขอการไว้ฝั่งนี้สักแบบสักสองสามป้อมแล้วกันเนาะ
Construction complete.
อันนี้ก็น่าจะพอแล้วแหละ มาฝั่งนี้บ้าง
Enemy units detected.
เออให้มันเข้ามา อยากมาให้มันมา นี่ครับ
Enemy engineer detected.
หมามันก็ทำอะไรไม่ได้เห็นไหม
Construction complete.
มันกากนี่เราก็เดินเจ้ากูมาแล้ว
Training.
ซื้อแบบไม่บรรยะบรรยัง
Construction complete. Upgrade complete.
มาแล้ววะ งานมาแล้ววะ
A unit is under attack. Unit lost.
งานมาแล้ววะ
Repairing.
ใจเย็นเพื่อน
Repairing. Construction complete. Repairing. Upgrade complete.
ใจเย็นเพื่อน
New construction options.
ใจเย็นเพื่อน
Building. A collector is under attack.
เฮ้ยโอ้โห ฝั่งนี้ก็โดนเหรอ
Our base is under attack.
ไม่ได้แล้วครับ แย่แย่แล้ว
Repairing. Training.
จะแย่เกินมือเราไปได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว สร้างตรงนี้เลยเหรอ
Building. A unit is under attack.
ต้อง ต้องรีบจัดการ
Enemy units detected. A collector is under attack.
Repairing. Our base is under attack.
ป้อมปืนมาตั้งตรงนี้นี่แย่แน่นอน มันจะปล่อยให้มันมาตั้งไม่ได้นะผม
Construction complete. Point defense
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
On hold. Cancel.
ถือผิด
Enemy units detected.
ไอ้เหี้ยแม่งมาสองทางเลย
Construction complete.
เดี๋ยว
Repairing. A unit is under attack. Unit lost.
ไอ้บ้า อย่าทำแบบนี้สิ
Repairing. Repairing.
ทำไมถึงลุมฉันคนเดียวล่ะ
Construction complete.
โหแล้วเป็น ally
Construction complete.
แล้วเป็น ally ทั้งสองทางเลย และฝั่งนี้เป็นญี่ปุ่น มาอีกแล้ว เอาฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน
Building. Our base is under attack.
โอ้ยอย่าแล้ว
Repairing. Enemy units detected.
อย่าแล้ว
Rocket Angel suited up.